สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับไวยากรณ์ばかりนะคะเรามาดูที่โครงสร้างแรกกันเลยค่ะ てばかりนะคะ ก็จะมีความหมายว่าเอาแต่หรือว่ามัวแต่ทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ส่วนใหญ่ค่ะไวยากรณ์てばかりจะใช้ในการบ่นต่อว่าหรือว่าตำหนินะคะ มากกว่าจะใช้พูดในเชิงบวกนะคะ ตัวอย่างเช่น ゲームをしてばっかりで何もしないเอาแต่เล่นเกมจนไม่ทำอะไรนะคะ หรือว่า最近友達は映画を見てばっかりいるนะคะ ในประโยคนี้นะคะก็จะหมายความว่าช่วงนี้เพื่อนเอาแต่ดูหนังนะคะคำว่าばっかりいるคำนี้นะคะ จะมีความหมายเดียวกันกับคำว่าばかりだเลยนะคะใช้แทนกันได้เลยค่ะ อาจจะเป็น最近友達は映画を見てばかりだแบบนี้ก็ได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะไวยากรณ์てばかりสามารถใช้ร่วมกับคำนามได้ ก็จะเป็นคำนามและตามด้วยばかりนะคะ อย่างเช่นゲームばっかりで何もしないนะคะ ก็จะมีความหมายว่าเอาแต่เล่นเกมจนไม่ทำอะไรเลย ต่อไปค่ะ verb たばかりนะคะ たばかりมีความหมายว่าเพิ่งจะ เราจะใช้たばかりในการบอกเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เพิ่งจะจบลงนะคะ หรือว่าเพิ่งจะเสร็จสิ้นไป มันจะมีอีกไวยากรณ์หนึ่งที่คล้ายๆกับたばかりนะคะ ก็คือたところนะคะ たところจะต่างกับたばかりยังไงนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายไว้ท้ายคลิปนะคะเรามาดูตัวอย่างโครงสร้างของたばかりกันก่อนค่ะあの二人は結婚したばかりだあの二人は結婚したばかりだมีความหมายว่าเขาทั้งสองคนเพิ่งจะแต่งงานกันไปนะคะばかりだだในที่นี้นะคะ เป็นรูปธรรมดาของ ですค่ะ จะไว้ใช้กับคนสนิทอย่างเช่นเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวนะคะ ต่อไปค่ะ買ったばかりのパソコンはとても遅い買ったばかりのパソコンはとても遅いจะมีความหมายว่าคอมอะที่เพิ่งซื้อมามันช้ามากนะคะ ไวยากรณ์ต่อไปค่ะ อันนี้จะยากหน่อยนะคะ ซึ่งไวยากรณ์ตัวนี้เนาะจะอยู่ในระดับ N2 นะคะるばかりだนะคะ ก็จะมีความหมายว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งไวยากรณ์นี้จะใช้ในการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีนะคะ หรือว่าทิศทางที่เป็นแง่ลบ อย่างเช่น物価が上がるばかりで大変だนะคะ ก็จะมีความหมายว่าค่าครองชีพอะแพงขึ้นเรื่อยๆเลยทำให้ลำบากนะคะ ก็อาจจะตอนแรกเนาะอย่างเช่นน้ำมันนะคะ ก็อยู่ลิตรละ 30 เพิ่มเป็น 32 35 40 อย่างเงี้ยนะคะ ก็เพิ่มไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆ มันก็เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ไม่ค่อยดีสำหรับเรานะ ก็จะสามารถใช้รูปนี้ได้เหมือนกัน ได้เช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างต่อไป最近運動不足なので体重は増えるばかりだ。最近運動不足なので体重は増えるばかりだนะคะ ก็มีความหมายว่าช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลย น้ำหนักมันก็เลยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้เราอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น ดังนั้นมันก็จะเปลี่ยนเป็นทิศทางที่ไม่ค่อยดีนะคะ ก็จะใช้รูป ดิกฟอร์มและตามด้วย ばかり นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูเนาะ จะสรุปนะคะว่า ばかり กับ ばかりいる นะคะ มีความหมายเหมือนกัน สามารถใช้แทนกันได้เลย จะใช้คำไหนก็ได้นะคะ จะใช้ ばかり หรือว่า ばかりいる ก็ได้ค่ะ ซึ่งในภาษาพูดของ ばかり นะคะ ก็คือ ばかり หรือว่า ばか นะคะ ซึ่งภาษาพูดนี้เนาะจะนิยมใช้กับคนในครอบครัวเพื่อนหรือว่าคนสนิทนะคะ ต่อไปค่ะ ความต่างระหว่างตะ ばかり แล้วก็ตะโทโคโระค่ะ ตะ ばかり และตะโทโคโระทั้งสองไวยากรณ์นี้นะคะ ก็จะมีความหมายเหมือนกันเนาะ มีความหมายว่าเพิ่งจะนะคะ เพิ่งจะทำอะไรเสร็จสิ้นลงไปนะคะ แต่ต่างกันตรงที่ว่าตะ ばかり จะใช้กับสิ่งที่เพิ่งผ่านไปในความรู้สึกของเรา ถึงแม้ว่าจะผ่านมาเป็นปี 2 ปี หรือว่า 3 วันที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่มันก็ในความรู้สึกของเรามันเหมือนเพิ่งผ่านมา เราจะใช้ ตะ ばかり แต่สำหรับตะโทโคโระจะต้องใช้กับความเป็นจริงเท่านั้นว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเพิ่งจบไปแล้วจริงๆ เพิ่งจบไปเมื่อกี้ หรือว่าเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ แต่ถ้าเราบอกว่าเพิ่งผ่านมาเมื่อ 3 วันก่อน เราจะไม่สามารถใช้กับรูปตะโทโคโระได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งตะ ばかり สามารถใช้เชื่อมกับคำนาม แต่ตะโทโคโระจะไม่สามารถใช้เชื่อมกับคำนามได้เรามาดูตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น さっき買ったばかりです มีความหมายว่าเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ ในรูปประโยคนี้นะคะ ถือว่าโอเคเนาะ ต่อไปตะโทโคโระนะคะ ก็จะเป็น さっき買ったところ มีความหมายว่าเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นะคะ ความหมายเหมือนกันเลย ใช้แทนกันได้เลยนะคะ สองประโยคนี้ถือว่าโอเค ใช้ได้ทั้งคู่ แต่กรณีที่มีเวลาเข้ามาเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ว่าเวลาในอดีตนะคะ ก็อย่างเช่น 2週間前に買ったばかり มีความหมายว่าเพิ่งซื้อ เพิ่งซื้อมาเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วถ้าเราใช้คำว่าばかりที่บอกความรู้สึกของเราว่าเพิ่งซื้อมา ตัวนี้ถือว่าโอเคค่ะใช้ได้ แต่กรณีที่เราใช้ตะโทโคโรนะคะกับเวลาในอดีตตัวนี้ไม่สามารถใช้ได้นะคะ2週間前に買ったところอันนี้ไม่สามารถใช้ได้กับเวลาในอดีตนะคะ หรือแม้จะกระทั่ง 3 วันที่แล้วนะคะ ก็ไม่สามารถใช้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ การเชื่อมกับคำนามเนาะ買ったばかりのカバンนะคะ ตัวนี้ใช้ได้นะคะ กระเป๋าที่เพิ่งซื้อมานะคะ ใช้ได้เลย แต่กรณีที่เป็นตะโทโคโรจะไม่สามารถใช้ได้นะคะ買ったところのカバンนะคะตะโทโคโรไม่สามารถเชื่อมกับคำนามได้นะคะขอให้ระวังไว้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะสรุปความต่างระหว่างตะばかりกับตะโทโคโรให้อีกทีหนึ่งนะคะ